คลิปที่แล้วครับท่านผู้ชมครับผมพลาดไปนะครับผมผมพลาดปืนไปอีกสองกระบอกเลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือฟอร์มาตเวอร์ชันตัวดั้งเดิมนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีขายในคลังนานหรือเปล่าแต่ก็เพิ่งเห็นนะอันเนี้ยเรื่องจริงเพิ่งเห็นนะว่ามันมีตัวดั้งเดิมปกติฟอร์มาตมันต้องสุ่มกล่องเอาเนาะมันต้องสุ่มกล่องเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ครับปกติถ้าจะเล่นฟอร์มาตเนี่ยมันต้องสุ่มในกล่องนี้นะครับผมเออแต่ในกล่องเนี่ยมันมีฟอร์มาตที่แบบว่าติด scope ฟอร์มาตติด bomb นะครับผมเอาเอาเป็นว่ามันมีฟอร์มาตแต่งนะครับผมอันนี้เป็นฟอร์มาตตัวดั้งเดิมเลยนะครับผมนะตัวดั้งเดิมก็จัดไปนะครับผมก็จัดไปนะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้เหมือนกันนะครับผม เอ็ก เอ็ม สี่ นะครับผมอ่าปืนนี้ก็เป็นปืนที่ดีอีกปืนหนึ่งเลยนะครับเป็นปืนที่ดีอีกปืนหนึ่งเลยนะเออแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าผมพลาดกระบอกไหนไปอีกหรือเปล่าบอกตรงๆนะว่าตอนนี้คือ นะคือแบบระแวงมากระแวงว่าตัวเองจะพลาดนี่แหละนะครับ <laughs> เออถ้าผมพลาด ปืนไหนไปที่มันแบบว่าอัปเดตเข้ามาเข้ามาแบบเงียบๆนะครับผมก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมและคลิปนี้นะครับผม TAPLAYGAME นะครับเดี๋ยวจะไปเล่นฟอร์มาตตัวดั้งเดิมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนะแต่จริงๆเนี่ยฟอร์มาตนะเป็นปืนที่ยิงดีอยู่แล้วนะครับผมเป็นปืนที่ยิงดีอยู่แล้วนะครับพร้อมกับเนี่ยมีฟอร์มาตย้อมสีมีฟอร์มาต นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากฟอร์มาตของผมนะครับนี่ครับฟอร์มาตตัวดั้งเดิมนะครับผม จำนวนกระสุนยี่สิบห้านัดอันนี้ผมไม่ได้ใส่ฉายาลั่นมาคุมมานะ แต่ฟอร์มาตเนี่ยเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่า มันควรที่จะใส่ฉายาลั่นมาเล่นอ่ะไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่แบบว่า ยิงลั่นยิงโหดนะครับแต่จะยิงโดนหรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ไปไหนดี โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งเห็นว่าทีมเราเนี่ย ไม่แต่ตัวตึงๆมาเฮ้ยจะได้เล่นไหมเนี่ย จัดไปครับวัยรุ่นครับแต่กระสุนมันน้อยนะยี่สิบห้านัดเวลาเล่นก็ ไอ้นี่นิดนึงนะครับ ระวังให้ดีกันนิดนึงนะครับต้องเช็คให้ดี <laughs> แบบว่าเวลายิงเนี่ยต้องแบบว่า ประหยัดกระสุนให้ดีนะครับพยายามยิงให้โดนทุกนัดนะครับ แต่ฟาร์มาเนี่ย มันยิงลั่นยิงดีนะแต่ก่อนผมลองเล่นโอ้โหลั่นหัวดีมากอะจริง เออเอาไปไป เอออุ้ยโอ้โหโดนสไนแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนจัดการเออไป <laughs> จัดการเลยเพื่อน ไปครับไปครับไม่ต้องกลัวครับหลังดูอยู่ครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามมาไปเกี้ยงเลยน่ะเอ้ยข้างหน้ามี สวยอุ้ยอุ้ย ข้างหน้าเหรอ โอเค โอ้โหดูดิ ดูดิฟาร์มาสกระสุนเหลือไม่กี่นัดนะครับแม่ อ่ะตัวทั้งนั้นเลยไม่โดนหัวเลย <laughs> เฮ้ยไม่โดนหัวเลยได้ไงวะเฮ้ยใส่หมวกเสริมความโหดเนี่ยหมวก PB ด้วยเนี่ยเนี่ยเปื้อนแป้งด้วยเนี่ยหมวกกูเนี่ย <laughs> เออหมวกได้ตั้งแต่ที่งานเกมแล้วไม่ได้เอามาใส่มาเล่นสักทีลืมทุกทีไงคนดูเออมาใส่ฉายาก่อนดีกว่านะครับฉายาที่ผมจะใส่เนี่ยมันต้องใส่เป็นฉายาลั่นนะไออันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะแบบ เอาเอาจากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะผมคิดว่าลั่นเนี่ยมันโอเคมากเลยนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าลั่นมันโอเคมากโอเคโอเคจริงๆนะครับ ห้อง Headhunter ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซัดไปซัดในห้อง Headhunter นะครับไปเดี๋ยวไปลองซัดในห้อง Headhunter กัน มาต้องมาซัดในห้อง Headhunter ไป ไปไป มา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  เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่าเมื่อกี้มีตัวค้าง <laughs> อุ้ยโอ้โห เนี่ยแหละใส่ลั่นนะครับ เฮ้ยกูยังไม่โดน เฮ้ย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 มาใหม่ดิมาใหม่ดิเฮ้ย มาใหม่ดิมาใหม่ดิเมื่อกี้เล่นอะไรอ่ะเห็นนะเว้ยเอ้ย โอ้โหดูดิครับดูความลั่นของปืนพี่แกปืนนี้โอ้โห ดูดิครับห้อง Headhunter นะครับผมฟอร์มาตัวนี้ไม่มี scope นะครับแต่การลูดหัวอะไรของ ดีจริงๆนะครับลูดหัวดีมากนะครับและโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บอย่าอย่าอย่า <laughs> มันเป็นเพราะผมใส่หมวกด้วยนะครับใส่หมวกแล้วมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับมันเพิ่มความแม่นนะครับผมนะเออ ใส่หมวกแล้วมันเสริมความความแม่นนะครับ บวกบวกไปนี้เสริมความแม่นไป เฮ้ยสุดมัน ถ้าเป็นตัวมี scope มันจะยิงง่ายกว่านี้นะในเรื่องระยะไกลอะเอ้า ดูดิครับ xshot อะ you know อะ ระยะไกลก็แตกได้ you know อุ้ย <laughs> ไม่มี scope ก็เงี้ยแหละมันยิงยากนิดนึงนะครับไม่มี scope ก็เงี้ยแหละมันยิงยากระยะไกลอะแม่งยิงโคตรยากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อืมโดนดังกึด บอกเลยว่าโดนดังกึด โอ้โห โดนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้หืมแป๊บนึงขอใช้ตัวช่วยหน่อยอืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทีมงานคุณภาพจังอยู่จากไหนเยอะแยะอืม โอ้จะบอกว่ากูแตกแล้ว ยังยังยัง <laughs> มันไกลไปอ่ะ ไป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  เฮ้ยบิ๊กกิ้งโอ้ โหไม่มีอะไร น่าเกลียดได้เท่านี้อืม อืม มาดิ โอ้แตกนะครับผมโดนฟันหัวไปนะครับเขาจะฟันผมหลายรอบแล้วนะ <laughs> โอ้โหเอาคืนไม่ได้ครับเอาคืนไม่ได้เลยครับผมแม่โอ้โหทีมแดงมั่งเยอะว่ะ ยิงก่อนยิงก่อน อ่ะมาเด้ ลั่นดีว่ะยิงเล่นห้องธรรมดาก็ดีแล้วกลัว ไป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  ไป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 วิ่ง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  ไปไปไปนึงนึงก้มก้มแน่เอาตูดเข้าแรกไปก่อนนะครับเรียบร้อยครับผมเนี่ยโบบะเลย หัวโบโบเลยครับโอ้โหระยะไกลก็ได้เหรออุ้ยดีขนาดนี้เลยเหรอ ดีขนาดนี้เลยเหรอ แป๊บนึงนะปาระเบิดไปก่อน โอ้ยจากไหนจากไหน <laughs> ที่กูเล่นกูไม่เล็งหัวเลยตอนเนี้ยกูยิงไม่โดน เนี่ย ยิงไม่โดนโอ้มาเยอะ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 ไปมาเยอะไป ไปไปไป นี่ไงนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยหูหลังเข้าครับ เฮ้ยสูสีอยู่นะเนี่ยสกอร์มึงเห็น นะสกอร์มึงเห็น อืม เฮ้ย เฮ้ย เขาจะฟันหัวผมอีกแล้วว่ะเขาจะฟันหัวผมอีกแล้วว่ะ นี่นายคิดว่านาย มีดาบ lightsaber คนเดียวแล้วนายทำเฟี้ยวอย่างนี้เหรอวะ โอ้โหเรียบร้อย แตกเลยกู อุ้ยฟันใหญ่เลยเว้ยฟันใหญ่เลยเว้ยอยู่ไหนวะ นี่ไง mass kill you know <laughs> ทำไมครับบอมของคุณนะมันอาจจะแข็งแกร่งก็จริงอ่ะ แต่ธนูของผมมันก็แข็งแกร่งไม่น้อยหน้าเหมือนกันแป๊บนึงยิงไม่โดนเลยเหรอตอนนี้ นี่ ต้องยิงใกล้ๆเลยมันถึงจะชัวร์นะครับมันถึงจะยิงแบบโดนหัวชัวร์ๆ หน้าเด้งหน้าเด้งโอ้โห เพื่อนกูซัดระเบิดไปก่อนเลยนะครับเพื่อนกูซัดระเบิดไปก่อนเลยไม่น่าเลยเมื่อกี้น่าเปิดไอ้นี่เขาละหน้าเขาเด้งนะไม่ได้ปะ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เอาใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โห ดีเข้าหัวพอดีโอเค เราจบไปกับปืนฟอร์มาสตัวดั้งเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเล่น เอ็ก เอ็ม ไอ้ปืนตัวนี้แหละเป็นปืนที่ ผมเคยเจอคนโหดๆยิงหัวผมแบบโอ้โห แบบ ตึงจัดเลยนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า มันต้องใส่ฉายาอะไรตอนนั้นเขาบอกเขาบอกฉายาผมด้วยนะว่าเออใส่ฉายาเนี่ยมันจะทำให้ยิงแบบหัวลั่นโบบะโบบะเลยนะครับตอนนั้นผมจำไม่ได้แล้วนะครับมันก็ มันก็นานอยู่นะ แต่ปืนนี้มันก็เป็นปืนดีปืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปหาห้อง เล่นกันดีกว่านะครับมาจากวัยรุ่นเนี่ยแหละ นี่เอาจริงแค่เสียงปืนมันก็มีเอกลักษณ์ดีแล้วนะแบบว่ามันก็เด่นดีนะ ไม่ไม่บุกมาตรงนี้หรอวะเอ้า ไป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  เอเข้าเปล่าอืม โอ้โห โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ อันนี้ผมใส่ฉายาคุมมามาเล่นนะเนี่ยคุมช่องสุดท้ายเลยแต่ว่า ปืนมันจะมีความดีดนิดๆนะ แต่เมื่อกี้นี่มันต้องแบบว่าเล็งต่ำๆหน่อยนะมันถึงจะดีดเข้าหัวแบบ ลั่นโบ๊ะเลยนะเมื่อกี้เออเว้ย ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยผมน่าปล่อยให้วางเสร็จเนาะ อุ้ยเจ็บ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  เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยแหละครับข้อดีของการใช้ไอเทมเครื่องประดับปืนนะครับมันก็จะเห็นหลอดเลือดศัตรูแบบนี้สวยอยากได้ assist ดังปิ๊งอ่ะ อยากได้ assist ดังปิ๊งอ่ะเพื่อน นะ อยากได้จัดให้เราหน่อย จัดให้เราหน่อยเอ้ยทำไมคนออกไปเรื่อยๆวะตอนแรกผมเห็นว่าคนมันเยอะเนี่ยผมเลยเข้ามา สรุปก็ยังอยู่ที่เดิม <laughs> นี่ข้าเดินไล่หาเจ้าเลยนะเนี่ยตาตัวปลอมเอ้าตัวปลอมตรงไหน ผมไม่ใช่ตัวปลอม เฮ้ยข้างหน้าปะ นั่นไงกูว่าแล้วนั่นแน่ได้ยินเสียงได้ยินเสียง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่โดนเลยปะ โอ้โหมันหัวดีจังวะ จริงๆนะระยะไกลนี่คือได้หัวเลยอะ โอ้โหดูดิครับอัดตัวพังอัดตูดพังอัดดากพังกันเลยทีเดียวนะครับแม่ มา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  ขอลอง Headhunter หน่อย เออเมื่อกี้ฟอร์มาสยังเล่น Headhunter เลยทำไมอันนี้เราจะไม่เล่นเอ้ยอันนี้ทำไมจะเล่น Headhunter ไม่ได้เฮ้ยโอ้โหปาระเบิดปาระเบิดเอาปาระเบิดควันนี่ว่ะ เฮ้ยกู ตรงนี้ไม่รอดป่ะ <laughs> ตรงนี้กูดูแล้วกูไม่รอดสวย สวยโอ้ย นึกว่าพ้นแล้วนึกว่าจะรอดแล้ว เห็นเขายิงไม่โดนไง ศูนย์ อืมศูนย์หมดก่อน โอเคนี่แหละ โอ้โหระเบิด โอ้โห อยู่ตรงนี้กันเยอะก็เอาระเบิดไปครับไปครับ เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งไม่โดน ศูนย์ศูนย์ มา หน้าเด้งปะ นะครับหน้ากากเด้งนะแต่ไม่รู้ว่าใช่ผมยิงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเพื่อนยิงหรอวะ โหยิงไม่ค่อยได้เลยนะ โอ้โหเพื่อนกู อ่ะตรงนี้แล้วกัน กระโดดจังหวะกระโดดแม่งมาพอดี เอางี้เลยเหรอขอโทษ เราทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่า ถือมีดมาอย่างนี้เลยเออไม่น่ารักเลยอยู่ไหมเนี่ยหน้ากากเด้งแล้ว ก่อนตายก่อนตาย หน้ากากเด้งไป ใช่ไหมหน้ากากก็เด้งอ่ะ อืมระเบิดไปเฮ้ย ใจเย็นวัยรุ่น รับนี่ไป นั่นแหละออกมาก็หัวแตกเหมือนเดิม <laughs> นายก็ไม่รอดอยู่ดี เฮ้ยหน้าเด้ง กระโดดกระโดด ดู มาเพื่อนโอ้โหเอ้ายืนนิ่งทำไม อย่ายืนนิ่ง แบบนี้ไม่ได้เกือบตายแล้วนั่นน่ะ โอ้โหโดนอาร์คครับ นี่ดูดู ใครก็ได้ช่วยด้วย <laughs> เออ ต้องการให้คนช่วยเลยเมื่อกี้แม่อ่ะโอเคนะครับผมก็น่าจะ หอมปากหอมคอนะครับผมกับการเล่นปืนที่ผมพลาดไปนะครับผมก็ฟาร์มาร์แล้วก็ปืนนี้ชื่ออะไรเอ่ย เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับผมนะชื่อมันน่าจะใช่นะครับอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm